มาสวัสดีครับวันนี้เป็นคลิป วิธีการเล่น Volta Football นะ ผมมาทำให้แล้ว นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับทุกๆครั้งที่เราผ่านมาวันหนึ่งเนี่ยเราก็ ลองมาเช็ค online setting ก่อนนะครับ คนที่จะเล่น Volta Football ได้นะครับ ต้องมา ลงทะเบียนที่ EA Account User Agreement Privacy and Cookie Policy นะครับผมนี่อันนี้เมื่อเรากด X เข้าไปนะครับ แน่นอนมันก็จะขึ้น เนี่ย ID เรา Public ID เนาะ นะครับผมอ่ะเมื่อเรามีแล้วเราเห็นแล้วนะครับ เราก็มาที่ Edit Team นะครับผมในหน้าเมนูนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดอัปเดตนะครับ เห็นไหมครับ มีดาวน์โหลดอัปเดตเกือบทุกวันนะครับผมอ่ะแล้วก็ดาวน์โหลดอัปเดตนักเตะกันนะครับ โอเค ทีนี้ในคราวที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปvolta Football แบบคร่าวๆไป หมายถึงว่าไม่ได้ทำคลิปของ volta นะก็คือ มีคนบอกว่าเล่นไม่ได้นะ แล้วผมลองกดเข้า volta ดูมันก็กดได้ ทีนี้มันก็เลยถูกสร้าง ตัวละครไปแล้วนี่นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็น แล้วมันลบไม่ได้นะ หมายถึงว่าเราสร้างไปแล้วใน volta Football คือสร้างแล้วสร้างเลยนะครับ ยังไม่มีเมนูฟังก์ชัน ในการลบ สิ่งเหล่านี้ออกไป ยกเว้นว่าคุณจะ ลบ Account เลย นะครับลบ Account นี่หมายถึงอะไร ลบบัญชี ลบบัญชีของ EA ไม่ใช่ลบบัญชีเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะโปรไฟล์ของ EA เนี่ย นะครับ มันอยู่ตรงไหน นี่ มันอยู่ในโปรไฟล์นี้นะครับ มันก็คือ Profile Manager นะครับผม นี่คือโปรไฟล์ที่ผมเล่นนะครับ ผมเล่นไปทั้งหมด 252 แมตช์นะครับ ผมชนะไปประมาณ 86%นะครับ ยิงไปโดยรวม 714 ประตู นะครับ อันนี้คือ มันคือโปรไฟล์ขั้นตอนแรกเลยที่ทุกคน เขาเรียกว่าอะไรพอเข้าเกมมาแล้วมันจะเจอเลยเนี่ยถ้าเราจะไม่เล่นเราก็ delete เราเปลี่ยนโปรไฟล์นี้เรา delete พอ delete ปุ๊บหมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเล่นมาในโปรไฟล์เดิมที่คุณเล่นเนี่ยหายหมดนะครับ ก็คือเหมือนเริ่มเล่นใหม่ เหมือนรีเซ็ตใหม่ เล่นแผ่นใหม่ ยกเว้นตัวเกมที่อัปเดตแล้ว อันนี้ชัดเจนนะครับผม แต่สำหรับใครที่ อยาก ลบโปรไฟล์นี้ก่อน แล้วเล่นโปรไฟล์ใหม่ เขามีวิธีครับ คุณเซฟ fc24 โปรไฟล์นี้เอาไว้ นะครับ โปรไฟล์ปัจจุบันเซฟไว้ก่อน เซฟไว้แล้วมันก็จะอยู่ในเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาโหลดได้เห็นไหม หรือว่า ผู้เล่นก็ได้นะครับ เราก็เซฟเอาไว้เนี่ยมันมีผู้เล่น นะครับ เนี่ยอัปเดตล่าสุด กี่โมงนี่ผมเพิ่งอัปเดตวันนี้เลยไหมเพิ่งอัปเดตไปเมื่อกี้ไง นะครับ ตอนเที่ยง 14 นาที คลิปที่ผมอัดนะ แต่คลิปนี้จะไป on เมื่อไหร่ไม่รู้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เมื่อเรา delete อันนี้ปุ๊บ แล้วเราก็สร้างโปรไฟล์ใหม่ มันก็จะมีโปรไฟล์ที่ 2 เราสามารถโหลดโปรไฟล์ได้ เห็นไหม มันสามารถโหลดได้ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้ามันมี 2-3 อันเป็นยังไง เดี๋ยว เล่นอะไรต่างๆ เสร็จแล้วผมจะลองลบแล้วสร้างใหม่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ขออนุญาตยังก่อนผมกลัวเซฟเก่าๆหายนะครับ เพราะว่ายัง มีแมนยูมีอะไรอยู่นะครับผม อ่ะ หลักๆมีแค่นี้นะครับในหน้า customize นะครับผมของ หน้า home แรก มา Volta Football มีอะไรบ้าง แน่นอนครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยกดเข้ามาเล่นนะครับผม คุณต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ ลงทะเบียนEA ID นะครับผม แล้วคุณก็เลือกไปที่ Volta Football และ Enter เลย นะครับ สองอย่างนี้เท่านั้นง่ายๆครับ ยังไม่ต้องมี PS Plus ก็ได้นะครับผม PlayStation Plus นั่นแหละ ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีโหมดเล่นกับคอม มันเหมือนเราเล่น Ultimate อะแหละ นะครับ มันเหมือนโหมด Ultimate เลย แต่เพียงแต่ว่าเป็น Ultimate แบบ ฟุตซอลอ่ะ3คน 4 คน 5 คนนะครับ มันจะมีเท่านี้ เมื่อคุณกดเข้ามาแล้วนะครับผมเนี่ย จริงๆเขาจะให้คุณสร้างตัวละครก่อนนะครับ แต่จริงๆกด next มาอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาไหนๆก็เข้ามาโหมดที่ผมสมมติว่าเฮ้ยโอ้พี่ผมแม่งตั้งชื่อพลาด ผมแม่งเลือกอะไรสติ๊กเกอร์พลาด เลือกอะไรพลาดไปไม่เป็นไร นะครับ มันมีโหมดนี้ครับ Customize อีกแล้ว Customize ก็คือ1นะครับในเมนูแรกนะครับ Change Outfit ผมมา change เลยเพราะว่าเนี่ยเขาได้อะไรไหมผมยังเป็นตัวนี้อยู่เลยตัวแบบ ตัวเนี้ยตัวเริ่มเกมเนี่ยมันจะให้เลือก5ตัวเมื่อกี้แหละ นะครับ เราก็มา ปรับเปลี่ยนได้นะครับผม <laughs> เราแบบเปลี่ยนได้นะโอ้ตายห่าอะไรเงี้ยกูใส่ชุดอะไรวะเนี่ย นะเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เท่านี้นะคือโอเคเป็นชุดพื้นฐานนะชุดพื้นฐาน นะ โอเคทีนี้เราก็มาเลือก กางเกงแล้วกันอะไรเงี้ยใส่กางเกงยีนนะ เด็กยีนเด็กยีนนะครับผม โอ้แล้วก็ ทรงผมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับมันก็จะ เป็นแนวแบบว่าเหมือนที่คุณเลือกไอ้ตัวละครใน Player Career หรือ โหมด Manager นั่นแหละ นะครับ ก็ เลือกเอาตามชอบนะ หรือคุณจะเลือกไอ้ที่เป็นคุณมากที่สุดเลยก็ได้นะครับผม นะอันนี้แล้วแต่ไม่บังคับกันนะครับผม อ่ะผมเป็นไอโรสแล้วกันนะแล้วก็ถุงเท้าก็ใครอยากใส่รัดข้อรัดส้นอะไรก็ว่าไป นะครับรองเท้าก็มีให้เลือกนะครับมากมายนะคุณจะใส่สตั๊ดคุณจะใส่ร้อยปุ่มคุณจะใส่ รองเท้าผ้าใบ ก็ได้นะครับมันเป็นฟุตซอลมันเป็นบอลแบบ street แล้วกันผมยังไม่อยากเรียกฟุตซอลมันไม่ใช่ฟุตซอลขนาดนั้นนะครับมันเรียกว่า เป็นบอลแบบ street เหมือน street บาสเกตบอลนะครับผมประมาณนั้น นะครับซึ่งหมายความว่าอิสระของชุดแข่งชุดอะไรมันไม่มี นะครับมันไม่มี ในเมื่อไม่มีก็คุณจะเล่นอะไรก็ได้นะครับผม tattoo ครับผม ในนี้ก็แล้วแต่เรานะครับจะติด tattoo ที่หัวไหม นะครับก็ไม่รู้มันติดตรงไหนวะ อ๋อ นี่ติดตรงคอนะครับผมนะก็ดูเท่นะ อะไรอย่างนี้นะ ประมาณนั้น แล้วก็แขนซ้ายแขนขวานะแต่ผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมใส่ไอ้นี่ไว้แล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องนะครับ มันไม่เห็นอยู่แล้ว อ่ะแอนิเมชันนะครับ แน่นอน เหมือนกันเลย การดีใจนะครับ การดีใจ เขาเรียกว่าอะไร การ set piece นะครับ เนี่ย ฟรีสไตล์ default ยืนจะยืนแบบโรนัลโดยืนแบบไหน อะไรก็แล้วแต่นะครับ จุดโทษจะยืนยังไง นะครับ ก็ตามนั้น การวิ่งเงี้ยครับ เหมือนกันเลย <laughs> แล้วแต่ชอบนะครับผม แล้วแต่ชอบ <laughs> อันนี้ผมก็ตลกนะ อ่ะ มาครับ ก็ไม่มีอะไร Swap Player คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ลองกดดู อ๋อ ก็เราสามารถเลือกเปลี่ยนตัวได้นะครับผม แต่ว่าไม่เอาผมเอาตัวนี้แหละ นะครับทำมาเรียบร้อยแล้ว Store แน่นอน ขึ้นชื่อว่า store คือร้านค้านะครับ แน่นอนเลยเห็นไหมครับ การเล่น Volta ก็จะเหมือน Ultimate ก็คือมันจะสะสม เหรียญหรือ coin นะครับของใน ของ Volta นะ เนี่ยเพื่อมา ใส่ชุดซื้อชุดอะไรก็แล้วแต่หรือคุณจะเติมเงินก็ได้นะครับเนี่ยมีแยกหมดเลยเห็นไหม แยกทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเติม point เนี่ยเติม point เนี่ยลดราคาพิเศษด้วยนะครับช่วงนี้เขา ลด 5% มั้ง เนี่ย ลดราคาได้ครับ อันนี้อ่ะข้ามมาเลยครับผม เมื่อคุณ เช็คออฟฟิศเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาที่ edit avatar นะครับผม edit avatar ก็ ชื่อนะครับที่ตอนแรกผมเขียนผิดไปนะครับ แต่ว่าก็ตามนั้นนะผมก็ไม่ได้เขียนผิดหรอกมันชื่อผมนี่แหละนะครับ แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนก็มาแก้ตรงนี้ได้นะครับผม นะครับแก้ส่วนสูงแก้หน้าอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็จะความหมายครับเอาเฉพาะหน้าอย่างเดียว นะครับได้หมดนะครับ มาปรับเปลี่ยนได้ใครที่ สร้างผิดโอ้พี่ผมแม่งสร้างผิดว่ะผมอยากสร้างแบบหน้าโรนัลโดได้ไหมด้วยนะเนี่ยครับไปดูใน YouTube เลยนะครับ แล้วก็ Copy มานะครับ Copy มาแล้วก็มันจะมีให้โหลด หรือว่าให้ปั้น build ตามอ่ะ แล้วก็อ่ะในโหมดที่3นะครับมาต่อกันเลยนะครับ บน Player Build ครับ Player Build ก็แน่นอนครับมันคือ Skill Tree Skill Tree นี่หมายความว่ามันเหมือนทักษะเฉพาะตัวของเรา นะครับผม คราวที่แล้วเนี่ยเราจะมีทั้งหมดเริ่มต้นเนี่ย15 point เห็นไหมครับผม 15 point ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ดูอย่างผมเนี่ยเล่นเป็น attacker นะครับแน่นอนผมก็ต้องมาเลือก skill tree ที่ ส่งผลต่อความสามารถของผม นะครับ Physical การวิ่งนะ การวิ่ง อะไรเงี้ยผมจะเน้นการวิ่งเหรอ ถ้าไม่เอาก็ reset นะครับ ก็มาดูครับเนี่ย passing อันนี้ก็จะเน้นการส่ง อันนี้ก็จะเน้นแบบเกี่ยวกับ agility อะนะ เกี่ยวกับเรื่องของ reception อะไรต่างๆอ่ะ การเลี้ยงการคล่องตัวเงี้ย ถ้าใครประมาณเนี้ยก็อัพประมาณนี้ก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวก็พอมี point ก็ค่อยมาอัพต่อก็ได้นะครับ มันไม่ติดอะไรนะถ้างั้นผมจะอัพแบบนี้ไปก่อนนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาดู My Team กัน My Team คืออะไร My Team ก็คือเป็นทีมเราอะทีมคอมอะเข้าใจความหมายไหมครับ คือบอล3คนใช่ไหม แล้วก็จะมีตัวสำรองให้2คือถ้าเกิดเราเล่นแบบนัด5คนอย่างเงี้ย ก็มันก็จะเล่น5คนได้นะครับ Change Information ก็แน่นอนครับนี่คุณจะบุก2กลางอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเล่นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่แผนของคุณแล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะมี 4-4 ครับก็ใส่เข้ามา 4-4 ล้าน 4-4 มี 5-5 เนี่ยมีโกเข้ามาแล้วเห็นไหมถ้าเล่นอย่างนี้มันจะไม่มีโกนะจะมีกองหลังครับกับกองหน้าเลยกองกลางเลยนะประมาณนั้นนี่อย่างนี้ก็ได้นะอ่ะ <laughs> แล้วแต่เลือกนะผมชอบแบบนี้ skill tree อันนี้ก็คือเราสามารถดู detail เราได้นะครับผม Change Appear ก็นั่นแหละครับ กลับมาที่ชุดเหมือนเดิมก็ช่างมันนะครับไม่มีอะไร ในตัวคอมที่ผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตได้ไม่ได้นะ เราเล่นไปพร้อมกันนะ กด R2 เห็นไหมครับว่า Invite Friend ได้แน่นอนถ้า Invite Friend นะครับ ก็ใครที่คุณ add เนี่ยเห็นไหมผมจะแนะนำก่อน สมมติว่าคุณมีเพื่อนคุณอยากเล่นกับเพื่อน คุณก็ add เพื่อนเข้า PlayStation นะครับ หรือ Account ของ EA ID นั่นแหละนะครับ ทั้ง 2 ทุกอย่างมัน cross platform ได้นะครับผม ขอให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ขอให้เป็น EA 24 อ่ะ ขอให้เป็นเกมเดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะ cross platform ได้ คุณจะไปเล่นกับเพื่อนที่มี Nintendo Switch ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเล่นกับในคอมเพื่อนที่มีคอม แต่ขอให้เป็นเกมเดียวกันเล่นได้หมดนะครับผม อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเผื่อใครไม่รู้นะ เพราะผมเล่นไปแล้ว และหน้าสุดท้ายครับ edit team info นะครับผม อันนี้เขาก็จะให้เราแก้ชื่อทีมนะครับผม เปลี่ยนชื่อทีมได้นะครับผมตอนแรกผมก็ตั้งมั่วๆไปไหม ตอนนี้ผมก็จะมาจริงจังแล้วเอ้ย อ่ะ Select Crest นะครับผมก็คือสติ๊กเกอร์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนโลโก้เราแล้วกัน นะ อยากเป็นโลโก้อะไรก็เป็นเอาผมเป็นกระต่ายแล้วกันนะสมมติผมเลือกมามันก็จะเป็นโลโก้อย่างนี้เห็นไหม แล้วแน่นอนครับสนาม นะครับผมสนามในฟุตซอลหรือสนาม street ของเรานั่นเองครับผมเราจะเล่นสนามอะไรก็เลือกเอานะครับ ผม ขอแบบลงยิมแล้วกันนะเม็กซิโกซิตี้นะผมขอประมาณนี้ เลือกเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนี่คือขั้นตอนทั้งหมดที่คุณจะเข้ามาในครั้งแรก เสร็จแล้ว ครับผมเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วคุณก็ออกมาไอ้ customize 2อันนี้ไม่มีอะไรนะเพราะว่า มันเป็นเรื่องชุด ทีนี้จะเล่นอะไรเล่นยังไงเรามาดู Object ก่อน Object ก็คือเหมือน Quest นะครับมันก็จะเป็นจุดที่เสริมให้เรามี EXP เพิ่มขึ้นนะครับ SP ก็คือ EXP นั่นแหละ นะครับผมนี่ เราเล่นอะไรก็ตามเนี่ยทำตาม Quest ไป นะครับเขาบอกว่า Play Match หรือว่าเล่นโหมดอะไรก็ได้ใน Volta Football นะครับ1ครั้งนะครับจะได้110 EXP อ่ะเรามาลองดู นะครับทำ quest แรกก่อนเลยครับเขาบอกว่า เล่นอะไรก็ได้นะอันนี้มันเป็น Volta Battle นะเรามาลองดูว่า มันจะอะไรบ้างเขาบอกว่าเนี่ยมันจะ earn point นะครับผมเราจะได้ point เนี่ย100 point แล้วก็ unlock ของ milestone ได้แล้วก็ได้รางวัลนะครับผม อ่ะเมื่อเราเข้ามาแล้ว นะครับผม ก็เหมือนกันเลยครับเหมือน Ultimate เป๊ะครับ นี่คือคอมพิวเตอร์นะครับผมคือคอมพิวเตอร์ นะครับคอมพิวเตอร์ล่ะมาผมก็ไล่เลยแล้วกันเราจะ refresh ก็ได้นะเนี่ย overall อ่ะ เลือกได้เหมือนกันครับนี่เห็นไหม คุณจะเล่นระดับไหนมันก็จะ ได้คะแนนไปตามระดับที่คุณเล่น อันนี้เขาบอกผมเล่นแบบ amateur ก่อนนะครับผม your default ผมไป semi pro เลยแล้วกันนะครับลองดูนะครับลองดู ผมไม่เคยเล่นนะครับอย่า คิดว่าผมไม่ได้เล่น Legend Ultimate หรืออะไรแล้วก็ไม่เก่งไม่ใช่นะครับเกมฟุตบอลนะครับเล่นเพื่อเอาชนะนะครับไม่ได้เล่นเพื่อวัด skill อะไรกับใครนะครับผมเล่นกับคอมพิวเตอร์นะครับผมอ่ะทีนี้ เขาจะมีเข้ามาปุ๊บมันจะมีให้เลือกนะครับ multiplayer ก็แน่นอนครับผมไม่มี PS Plus ก็เล่นไม่ได้นะครับ Play as Team Play as Avatar นะครับผม Play as Avatar หมายความว่าเราเล่นเป็นตัวเราผมกดเข้าไปดูทีละอันเลยแล้วกันผมจะเล่นให้ครบหมดทุกโหมดแล้วกันนะครับ มา ฉากการเริ่มนะครับของ volta Football หรือฟุตบอลแบบ street ครับนี่เราเล่นแบบ5คนแล้วเราจะเล่นแบบโว เป็น player avatar นะครับก็คือผมเล่นแค่ตัวผมเองคนเดียวนี่ใช่ไหม ซึ่งผมก็ไม่รู้นะมันเล่นไงมันเล่นเหมือนบอลธรรมดาหรือเปล่านะการ control น่าจะเหมือนกันนะครับผม ทีนี้ เราก็เรียกบอลได้ครับเหมือนเล่นแบบ player เลย แล้วก็ยิงอะไรสไตล์ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันนะครับ กับ เปิดไปลูกนี้ คล้ายๆกันนะครับผม เราเป็นกองหน้าเนี่ยเราก็บล็อกกลับมาเราอ๋อโอเค ยิงเข้าไปครับโอ้โหเป็นไง อันนี้เปิดส่งให้เพื่อนนะ แม่ ก็ค่อนข้างเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่ยากหรอกโอ้ยนี่อันหนึ่งครับโอ้โหมี active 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 ครับแล้วยิงครับโอ้โหใช้ skill เนี่ยทุกคนจะมี skill ครับโอ้โหดู ยิงแม่งเลยครับผม เปิดอีกแล้วครับมา กระโดดโขกไม่ได้ครับ ตอนนี้ฝั่งนู้นก็เริ่มใช้ skill แล้วครับ skill ของผมจะเป็น skill วิ่งเร็วนะครับผม skill แบบ ความคล่องตัวสูง ชิปข้ามไป ยิงกันยากชิบหายเลยครับบอกเลย โอ้ตาฟุตบอลนะครับแต่ว่าเกมนี้มัน คุณสังเกตว่ามันจะเงียบนะ มันไม่มีใครมาพากย์นะครับมันไม่เหมือนที่เราเล่นฟุตบอล นะครับ อุ้ยโหแต่มันไม่มีฟาวนะมันคือติดบอลนะครับผม อึ๊บโอ้โหเป็นไง แม่ เฮ้ยเปิดไปตรงนู้นเลย แหมเลยครับผม นี่แค่ซีวีโปนะครับ นี่ครับยิงเข้าไปแล้วครับผมประมาณนี้ ครับทุกคนก็ เชียร์กันได้นะแล้วก็มี replay ครับเหมือนกันเป๊ะครับ โอ้โห skill การเล่นในพื้นฐานนะครับก็คือที่เราเล่นเลยอะที่เราเล่นในฟุตบอลเลยทุกอย่างเลย ครับปุ่มนะผมหมายถึงปุ่มskill พวกR2 L2 อะไรก็ตามอ่ะมันคือเรื่องเดียวกัน โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ เรียบร้อยไปครับ 2-0 เมื่อเราใช้ skill เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ skill ไม่ว่าจะเป็นการล็อกหลบหรือว่าเป็นอะไรก็ตามอะมันก็จะ ได้ point ได้แต้มไปด้วยนะครับผม อย่าพยายามส่งอย่างเดียวนะครับก็ ถ้ายิ่งใครที่ control เก่งๆอะผมบอกเลยว่าสบายนะครับมาเล่นอันนี้สบาย มันไม่ใช่ผมแน่นอนนะผมบอกแค่นี้แหละเพราะว่า เนี่ยครับ ใช้ skill นะครับใช้ skill <laughs> อุ้ย skill นี้มันก็จะเพิ่มspeed ให้เรานะครับผม ล็อกหลบครับมั่วแล้วชิปไป แล้วมันจะบวก300มันจะเป็นคูณนะ เนี่ยการ tackle ได้การอะไรได้ แล้วแต่เลยนะครับผมตรงนี้ เนี่ยมันจะมี skill เห็นไหมครับแล้วกด R1 เนี่ยเพื่อนๆเราก็ใช้ skill ด้วย แล้วก็ต้องมาช่วย เพื่อนๆบล็อก ป๊าบโยนข้ามมาครับผม เอ๊บโอ้โห เอ้าไอ้เหี้ยมึงส่งให้กูเอ้ามายิงไปเลยโอ้โหเนี่ยครับแม่งใช้ skill นะเพื่อนผม <laughs> เราไม่ต้องไป control เลยนะ เพื่อนเรา control เองครับผม หมดเวลาครับผมน่าจะหมดเวลานะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับผม ก็ แล้วตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าใครเหงาๆก็เปิด YouTube นะครับฟังเพลงไปด้วยได้นะครับผม ไม่งั้นมันก็จะเงียบนะ มันจะเงียบอย่างนี้แหละ นะครับ ในโหมดตรงนี้เดี๋ยวเรามาดู setting นะ setting ก็ไม่มีอะไรนะครับผม select size custom control basic control นะครับผม basic control เนี่ยเขาจะสอนเห็นไหมครับ ก็เหมือนกันเหมือนเดิมเลย นะครับ finish shot ก็ R1 O ก็กดยิงอ่ะทุกอย่างเห็นไหม flip shot fake shot นู่นนี่นั่นเหมือนกันเลยครับมันเป็นท่าพื้นฐานนะครับอันนี้อ่ะ ก็หวังว่าทุกคนอันนี้ต้องไม่ต้องสอนเนาะมันเล่นกันเป็นอยู่แล้วแหละไม่ต้องแนะนำอะไร อ่ะนอกนั้นก็ แค่เล่นครับ อะไรอย่างนี้ครับ แต่ถ้าคุณเล่น กับคอมที่ค่อนข้างที่จะเก่ง นะครับอย่างเช่นพวกระดับ Legendary World Class ผมก็คิดว่าน่าจะ ยากกว่านี้เยอะเลยนะครับผม แต่ส่งมาครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเรา โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆเราก็ทำได้ครับ แค่นั้นเอง แน่กดดีใจได้ <laughs> ก็จะมี replay ให้ดูครับ เหมือนการแข่งขันฟุตบอลจริงๆทุกอย่างนะครับ ผมว่ามันก็สนุกดีนะแปลกๆดีนะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะชิปยากนะผมบอกเลย โอ้โหดูงัดไปแล้วโยนนะ เรายังไม่เสียประตูนะครับผม ออก เราห้อยหน้าไว้ครับเราปล่อยเพื่อนเราบุกเอ้ยโอ้โหยังชนเสา ยิงหัวเข้าไปครับ เขา steal ขโมยบอลเราได้นะเขาได้แต้มนะ โยนเข้ามาเพื่อนโขก แดนนี่มึงโห อุ้ย เอ้าผมไม่ได้เอาบอล เอามารีบเตะมาโอ้โหไม่ได้ว่ะ อ้าว tackle ได้ครับผม <laughs> ยากหมายถึงว่าจะล็อกผู้รักษาประตูเพราะว่าประตูมันเล็กเนาะ ก็คือ ยิงได้ก็ยิงเลยนะครับผม แต่ให้สวยๆครับผม อุ้ยโดนเกี่ยวอะ เตะไป แม่เพื่อนเรา แม่ครับง่ายๆครับผม 4-0 <laughs> นี่เป็นไง มีภาพ replay จากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับผม ยิงเข้าไปง่ายๆครับเลี้ยงแบบ ธรรมดาครับก็อย่างที่บอกครับ semi-pro นะครับเดี๋ยวลองเล่นแบบ professional ผมว่ามันก็จะน่าจะสนุกกว่านี้ให้ฟาวป่ะเนี่ย ไม่มีฟาวนะครับผมก็บอกเกมอย่างนี้ โอ้โหแดนนี่เรา โหดจริงๆครับผมนี่ท่าดีใจของเขาครับ เนี่ยเราเลือกได้นะเห็นไหม <laughs> ก็ เหมือนจะหมดเวลาการแข่งขันนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะหมดเวลาการแข่งขันนะครับเราชนะเราก็จะ acting แบบ เก๊ๆหน่อยครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยไปท่า act ท่าจบเกมมันแปลกๆป่ะเมื่อกี้ นี่แหละครับที่ผมบอกว่า Volta Coin ครับเห็นไหมผมได้300 coin แล้ว แล้วก็ EXP จากการที่เล่นจบนะครับ449นะครับแล้วก็ SP level นี่ที่ได้มา ก็คือ Ultimate เลยครับ Ultimate เลย นะครับ เราเล่นกับคอมเนี่ยครับเนี่ยเก็บเนี่ยมันก็มีสกอร์ เราชนะ 5-0 นะโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป นะครับแล้วก็จะมีอันนี้มันล็อกอยู่นะผมไม่รู้ว่ามันเปิดเมื่อไหร่นะ อ๋อเขาต้องการ 1,000 Battle Point นะครับที่จะ unlock ก็คือต้องเล่นให้ครบ 1,000 Battle Point ก็คือไอ้ข้างล่างเนี่ย 1,000 หรือ 10,000 วะ 10,000 นะครับเนี่ยไอ้ดาวเห็นไหม อีเวนต์ข้างล่างเนี่ย400ผม450 BP ใช่ไหมมันต้องให้ครบ 10,000 BP นะ มันคือ Battle Point นะครับย่อมาจาก BP ก็เอาเป็นว่าแค่นี้เลยครับจบง่ายๆไม่มีอะไรครับถ้าเราอะไรเสร็จแล้วในหน้านี้ก็กด O ออกมานะครับมันก็จะobject complete เห็นไหมทางด้านซ้ายบนผมทำ object complete เมื่อกี้ผ่านเข้ามาดูเห็นไหม ผมได้มาอีก120 SP นะครับผม นะ My Low เห็นไหมยิง10ประตูนะครับก็จะได้กางเกงใหม่ Play 5 Arcade Tournament นะครับ ก็จะได้อะไรตามนั้นนะครับผม ทีนี้change mode ยังไงอันนี้ก็กดสามเหลี่ยมนะครับกดสามเหลี่ยมมันก็จะมีแบบ Arcade แบบ Arcade แบบ ดวล player เดียวกับคอมนะครับ ก็มี นะครับผม squad ก็แบบที่ผมเล่นเมื่อกี้ นะครับก็คือประมาณ 1-4 player นะครับแล้วแต่จะเล่น นับ New Arcade อ่ะเรามาดู New Arcade เป็นยังไง New Arcade เห็นไหมครับต้องมี PlayStation Plus เพราะว่า New Arcade เนี่ย ต้องเล่นกับ คนข้างนอกนะครับผมและแน่นอนเมื่อเราไม่มี PlayStation Plus เขาจะพาเรามาหน้า PlayStation Plus นี่เห็นไหม คุณจะซื้อยังไงก็ได้นะซื้อตอนนี้เห็นไหมได้ point ด้วย นะครับ82 เดือนนะครับ 1,830 บาทนะครับผมเป็นราคาเต็มนะครับไม่ใช่ราคาลดนะครับผมแต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณได้point มากขึ้นนะครับผม ผมยังไม่ซื้อนะเพราะว่าผมยังไม่ได้คิดจะมาเล่นอะไรตรงนี้จริงจังนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูที่ Player Build นะครับหลังจากที่เราได้แต้มใหม่มาเราจะได้ Skill Point มาเพิ่มอีก อ่ะเราก็มาดูแล้วกัน คุณอยากจะเลือกอะไรก็เนี่ยก็กดไปครับแล้วก็กดแค่โอออกมาคนจะกดสามเหลี่ยมก็ได้นะครับเมื่อกี้กดสามเหลี่ยม ก็เปลี่ยนตำแหน่งนะครับคุณอาจจะไม่อยากเล่นกองหลังอยากเล่นกองกลางอะไรก็ว่าไป นะครับ ตรงนี้เหมือนเขามี ตรงเฮดนะ ผมขออนุญาตดูก่อนนะครับเขามีอะไรมา ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ๋อ เป็นเหมือนของแถมของฟรีนะ เล่นแบบหมวกคริสต์มาสนะครับ ก็จะมีให้เราตามนั้นนะครับ อ่ะก็ไม่ได้มีอะไรครับก็ yes ไปถ้าเราเปลี่ยน อย่างที่บอกนะครับต้องใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนที่เล่นไม่ได้ผมเชื่อว่าเป็นที่เรื่องของอินเทอร์เน็ตล้วนๆนะครับล้วนๆเลย นะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับผมยังไงใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยละกันนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ดีนะครับผม แล้วก็ถ้าถูกใจอะไรช่วยคอมเมนต์หน่อยก็ได้นะครับผมเพื่อ เป็นขวัญและกำลังใจของผมนะครับในการเล่นโหมดต่างๆนะครับของ FC 2024 นะครับโอ้ยังมีอีกหลายอย่างให้ผมได้เล่นได้ลองอีกเยอะเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สงสัยอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ได้ สวัสดีครับ